เชฟแนะนำหน่อยทีละอย่างเลย
ข้าวนะคะ ข้าวตัวนี้เราจะ นึ่งเสร็จแล้วเราจะไปอบกับควันเทียนค่ะ อบควันเทียนเสร็จแล้วเราก็จะมีน้ำลอยดอกมะลินะคะ ไว้เพื่อเวลาเราใส่กับข้าวนะคะ ส่วน เครื่องเคียงก็จะมีนะคะ เริ่มจากตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกกะปิ ลูกกะปิก็ขั้นตอนเขาจะเยอะมากนะลูกนะ ขั้นตอนจะเยอะมาก แล้วก็ ในการทอดการอะไรเราก็จะพิถีพิถันมากนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอยู่ในเนื้อตัวนี้ก็จะมีเป็นเนื้อปลานะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นไชโป๊ค่ะไชโป๊ตัวนี้ก็จะเป็นไชโป๊ฝอย ก่อนทำเราก็ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ไปผัดนะคะ ให้มีรสชาติ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมูฝอยนะคะ
อืม
โดยที่ว่าเราใช้หมูส่วนสะโพกค่ะ เอามาต้มให้สุกแล้วก็เอามาฉีกมาทุบมาฉีกเพื่อว่าจะได้ฝอยๆแล้วก็เอามาทอดทอดเสร็จเราก็ต้องมีน้ำซอสราดน้ำซอสคลุกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไข่แดงเค็มค่ะ ตัวนี้เราก็จะเอามาทอดลงทอดกับไข่ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นออกมาเป็นไข่แดงฟูนะคะ ส่วน ถัดมาค่ะก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ แต่ข้างในเราจะมีเป็นยัดไส้หมูสับโดยที่ใส่สามเกลือแล้วปรุงรสให้รสชาติเผ็ดออกเค็มนะคะ ส่วนที่
ผัก
ส่วนนี้ค่ะ ก็จะเป็นลูกกะปิอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอยู่ในหอมแดงเราก็จะยัดลูกกะปิเข้าไปเพื่อเป็นลูกกะปิหอมแดงนะคะ ส่วนผักทั้งหลายวันนี้เด็กๆเขาแกะสลักกัน
ชอบอะไรสุด
หมูฝอยอร่อยดี
หมูฝอยอร่อยเหรอ กินครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
อืม
ชอบลูกกะปิค่ะ
เหรอ มันเป็นยังไงกินกับข้าวแล้วเป็นไง
มันกลิ่นหอมของสมุนไพรดีค่ะ
กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันไหมข้าวแช่เนี่ย
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
โอเค
ชอบพริกหยวกสอดไส้หมูครับ
เหรอ มันเป็นยังไงบ้างกินกับข้าว
เจอมันแน่นดีครับกินกับข้าวแล้วอร่อย
เจนล่ะ
ชอบหมูฝอยค่ะ แล้วก็ไข่แดงฟูค่ะ ไม่เคยกินมาก่อนเลย พอกินแล้วเออชอบ
กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันไหมข้าวแช่
ชอบลูกกะปิครับ
เพราะว่า
ทำทุกอย่าง
ครับผมก็ที่ชอบสุดก็เป็นลูกกะปิครับ
เหรออ๋อลูกกะปิมาอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่าลูกกะปิสำหรับผมรู้สึกว่ามันมี รสชาติแล้วก็มีแบบสัมผัสที่ดีมันรวมทุกอย่าง ของไทยเข้าไปในนั้น ครับ
โอเคน้องแอนนะครับ
ครับชอบทุกอย่างเลยครับ
เลือกไม่ได้ เอาหมดนะ
ครับ
ชามที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สอง
สองคุณ
โอเคครับกินให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเลย